สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆนะครับทุกๆคนทุกท่านครับเป็นแฟน เอฟ ซี นะครับเพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอะไรก็ เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับนี่คือบ้านหลังใหญ่คำว่าสาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองนะครับเกิดอะไรขึ้นครับบอสโจนะครับแล้วก็เฮียหน่อยทีมผู้บริหารนะครับไลฟ์นะครับฟ้าผ่าเลยก็ว่าได้นะครับไม่มีกำหนดการว่าจะขึ้นไลฟ์แถลงนะครับก็ได้ขึ้นไลฟ์แถลงครับพี่น้องครับอยู่อาณาจักรสาวน้อยเพชรแพงนะครับแถลงเปิดตัวนะครับพระเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ใครก็คาดไม่ถึงนะครับที่ใครก็คาดไม่ถึงนะครับพี่น้องครับกะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนะครับเนาะบางช่วงบางตอนที่อยู่ในช่วงเปิดโตนะครับพี่น้องครับกะดีใจพี่น้องครับนะพ่อเปิดตัวมากพี่น้องก็ป๊าดนะครับดีใจนะครับฉะนั้นครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับบอสต้องลังเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเมื่อเช้านี้นะครับกะมาจ้างการจ้างงานกันนะครับอยู่ทางอาณาจักรเลยนะครับอุ้ยนะครับตอนนี้ก็ร้อยกว่าคิวงานแล้วนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแต่สาวน้อยแพงก็สองร้อยกว่าคิวงานครับก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับฉะนั้นบัดนี้ เอฟ ซี มีแต่ความภาคภูมิใจนะครับภูมิใจดีใจครับเนาะเห็นวงที่เจ้าของเป็น เอฟ ซี อยู่นะครับเห็นศิลปินที่เฮ้านะครับเห็นความรักความเมตตาแล้วก็เป็นกำลังใจมาตลอดนะครับได้ไปอยู่บนจุดที่สง่างามนะครับได้ไปอยู่บนจุดที่เพิ่นอยากอยู่อยากจะเป็นนะครับเฮาก็ดีใจนะครับพี่น้องครับเนาะกะเมื่อนี้ก็หลายคนหลายท่านแหละนะครับอืมอาจจะพ่อมีผู้ที่นะครับได้ร่วมงานและกับผู้ที่ไม่ได้ร่วมงานเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเป็นการออดิชั่นของสาวน้อยเพชรแพงเด้นะครับก็มาตรฐานก็สูงนะครับนะครับผมกล้าบอกได้เลยครับมาตรฐานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์กับว่าธรรมดานะครับสูงอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับต่อไปนี้พี่น้องครับเบิ่งแย่งกันมันนี่เจ้าภาพเจ้าการงานดีใจครับไม่ใช่ว่าอุ่นใจนะครับดีใจนะครับที่เพิ่นเปิดตัวมือนี่เนาะนะครับโอเคครับพี่น้องไปเบิ่งคลิปกันนะครับว่าเป็นผู้ใดครับสวัสดีครับ
แล้ว
ครับ
อ่า อ่า
อ่ะ
จะเป็นใครอะไรยังไงแบบไหน
เราต้องใช้เสียงแบบไหนในการเปิดฮะ
ครับ
<laughs> ผมก็ตื่นเต้นไปด้วย
อืม
แล้วก็ขอเสียงปรบมืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเอาไงฮะ อ่ะให้คุณเพิ่งเปิดแล้วกัน เจ้าบ้าน
อ่ะ
ใช่ไหม
รับบทพิธีกรนะคุณพ่อ
เออแล้วบทพิธีกรนะ
รับบทพิธีกรในการเปิดตัว
เออ
เออ
พี่น้องอยากเห็นไหมครับ
เออ
อ่าอยากเห็นไหมครับ
เออ
อันนี้ศิลปินสาวน้อยสองนะครับ
เออ
อ่า สาวน้อยสองครับ ให้ทายครับ ให้ทายไปก่อนว่าเป็นผู้ชายเอา
เออ
อ่ะพิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้ามาก่อน
เออเอามีลุ้น
พิมพ์
เอา
อ่ะพิมพ์
ชื่อมา
มีลุ้น
เข้ามาก่อนบอสอ่านคอมเมนต์ก่อน
ให้ให้ ให้แฟนๆเดาก่อนอ่ะ
เออ เออ
อ่ะให้เดาก่อนว่าเป็นใคร
เอาเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ฟอสน้องฟอส
อ่าน้อง
โอ
น้องฟอส้ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ใหญ่กว่านั้น
แต่เป็นผู้ชาย
เปิดมาอีก
เออเบอร์ใหญ่กว่านั้นครับ
น้องที
พิมพ์มาเยอะๆเลยครับ
ไม่ใช่
พิมพ์มาเยอะๆเลย
เบอร์ใหญ่กว่านั้นครับ เป็นผู้นำทีมงานเลยครับ อ่า
โอ้โห
ครับอ่า
แล้วก็ความสามารถรอบตัว
คนโอ้โห
เยอะ
ลำได้ทุกทุก ทุกทุกเขาเรียกนะฮะลำเพลินลำเดินลำกรลำซิลำได้หมด
อ่าลำได้ไม่เท่าไหร่
อ่ะ
เขียนกรได้ด้วยอ่ะ
โอ้
อ่า
โหอันนี้ของเรา นะมีไหมฮะ เอฟซีสาวน้อยซอยจุอะไรมานะโอ้โอ้
เค้กร้อย
แมน
อุ้ยมา มาครับมา ทายถูกทายถูกคนแรกปุ๊บเปิดเลยอ่ะ
ให้เวลาไทยอีกสามนาที
เออ
อ่าให้เวลาไทยอีกสามนาที
โอ้โห
พี่ออฟสุรพล
ขึ้นเร็วไปขนาดนั้น
ท็อป
โอ้โห
ท็อปรดากร
การใช้เรือ
พี่
การใช้มันจะใส่อีก
การใช้มาแต่สาย
การใช้เราถึงเลขคักแล้ววันนี้เราลุ้นเลขคักแล้วมัน
เออ วันวันนี้วันนี้พ่อการถูกถูกเลขแล้วฮะใช่ไหม
ใช่ครับ
มีฮอดณเดชน์แบบนี้
โอ้ย
ณเดชน์เลยเหรอ
ครูสลา <laughs> ถ้าครูสลามานี่ อืม
ถือว่าเป็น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 สิ่งที่ดีกับ
อ่า
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงกับ เอฟซี
ครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับที่
ครับโพสใช่
ค่ะ อ่าไม่ได้โพสต์บอกก่อน
เพิ่ง ไม่ได้โพสต์บอกก่อนเพราะต้องขออนุญาตต้นสังกัดก่อน <laughs> โอเคครับอ่ะ
ใช่ครับ อ่ะเราผมยังไม่อยากพูดอะไรมากแล้วนะเพราะว่าเราพูดมามากแล้ว
เออ
นี่เราจะส่งให้สลับศิลปินเลยว่าเป็นใครมาจากไหนชื่อเสียงเรียงนามคือใครกล้องสับสวิตช์ไปที่คนนี้เลยครับ
สับไปเลยครับ
อ่าน
ยังไม่สับไปฮะ <laughs> รอก่อนนะ ตอนนั้นมาไกลมากตั้งแต่บอสมาบริหารโอเค
ว้าวศิลปินคนนี้คือคุณท็อปธนาชั
ท็อปธนาชัย
เย้
ย แล้วก็อยู่ข้างๆครับจะเป็นน้องก้อยชาลิน
เยี้
นี่ครับอ้าวใครมีคำถามอะไรถามมาได้เลยภายในสิบนาทีก่อนอื่นพูดคุยกับท็อปแป๊บหนึ่งนะครับน้องท็อปธนาชัยสวัสดีครับ
เนี่ย อ่า
สวัสดีครับ
ท็อปธนาชัยครับถามเรื่องราวหลายคน เอฟ ซี สาวแบบแพงยังบ่ฮู้ว่าท็อปธนาชัยเป็นคนจังหวัดใดอะไรแบบไหนครับ
เออ
ท็อปธนาชัยครับเป็นคนจังหวัดใดครับ
เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เป็นคนอำนาจเจริญ นะครับเป็นคนอำนาจเจริญเขาวงการเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
เข้าวงการเริ่มออกงานอีหลีอายุสิบขวบครับสิบ
สิบขวบ
ครับ
โอ้โหถือว่าบ่ธรรมดาอันนี้พรสวรรค์จริงๆอ่า
พรสวรรค์แล้วก็รักใจรัก อ้าวทำไม ทำไมท่านสตันแล้วนะเอาอะไร
กำลังกำลังอึ้งกำลังอึ้ง กำลังอึ้งอืม
อ่า
เออ
พรสวรรค์แล้ว
ศิลปินเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบขวบ
ให้ให้ อ่าต่อ
อ่าโอ้แฟนๆกำลังทยอยมา
กำลังกำลัง
อ่า
พรสวรรค์
ห้าพัน
กำลังอ่านเมน
และพรแสวงมาเต็มค่ะ
อ่าใช่
อืม
อ๋อมีคนไทยถูกด้วยขอบคุณครับอ่า
แสดงว่าล้วนแล่นในวงการมาตั้งแต่เจ้าของเนี่ยอายุสิบกว่าปีเลย
ครับ
ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
ครับด้วยประสบการณ์ชั่วโมงบินจนมาถึงตอนนี้สามารถบอกอายุได้ปะ
<laughs> ได้ครับ
เนาะบ่ใช่ปัญหาแล้วเนาะ
อืม
ตอนนี้ล่าสุด
ยี่สิบเก้าครับ
แหม
ยี่สิบเก้าโอ้โหพอดี
ยังยี่สิบอยู่ครับยังยี่สิบกว่าๆอยู่นะฮะอ่า
ยังอยู่ยี่สิบกว่าๆก็คือเฮียหน่อยเนี่ยเฮียหน่อยผมแทบไม่เชื่อว่าห้าสิบกว่า อันนี้ผมสี่สิบกว่าเอาตรงๆคนรักกันคนอุ้ยตรงๆจะเป็นอะไรบอกแล้วว่าไม่ผิดกฎหมาย
สรุปก็เลยได้บอกก็เลยได้บอกอายุ
เออแต่ว่าเป็นเสี่ยวกัน
เออเจ้าก็ร้ายเนาะ
เออเอาถ้าไม่เชื่อคุณจะเชื่อว่าห้าสิบไหมนี่คุณ
พร้อม เออแล้วแล้วเพื่อนผมนะเนี่ย
เออ ไม่อันนี้ขอชนะไงขอชนะ
นอกจากนอกจากบอสโจนะเออบอสโน้ตก็เหมือนกันก็จะก็จะจะเล่นผมเรื่องเนี้ยเรื่องความแก่
แต่ยังไม่แก้นะเฮีย
อ่า
แล้วท็อปธนชัยครับ
ครับ
ล่าสุดเนาะครับได้ได้ผ่านมาหลายคณะแต่ก่อนตะกี้เราเคยคุยคุยกันเจอน้องอยู่ที่กับพี่มิตรเนาะ
เออ อืม
มิตรมงคลชัยตอนนั้นก็โอ้โหเห็นเขารับอยู่บนเวทีก็ยังนี่น้องคนนี้คือคือเจ๋งเลยวะ
อ่า
อ่าคือเจ๋งแต่ว่า
เอามา
แล้วก็มีความสามารถในการเพราะว่าติดตามเฟซเป็นหมู่กันอยู่ช่วงหนึ่งอยู่
อืม
นะครับเฟซเก่าเนาะอ่าตอนนั้นเราก็เห็นน้องเขาส่งก่อนลำอ่าแต่งก่อนลำพร้อมเนาะแม่นบ่
อืม ใช่
แต่งมาได้ประมาณจักปีแล้วครับความสามารถตรงนี้
ก็แต่งมาแต่งมาเรื่อยๆครับ
เอาพี่ฮอตมาแล้วเอาพี่ฮอตเชิญเก้าอี้นั่งนะฮะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเตรียมมาให้พี่ฮอตนี่พี่ฮอตดี้นึกว่าใครนี่พี่ฮอตดี้ทวีศักดิ์
เข้ามาได้มาลงมานี่
คุณแว่นคะ
นะครับ
คุณแว่น
คุณแว่น
นี่เชิญครับพี่ฮอตดี้ครับนี่นั่งอยู่ข้างพี่ก้อยเลยครับพี่ฮอตดี้ครับ
อ่ามาจะ แขกรับเชิญเราต้องยกเก้าอี้มาเองนะฮะไม่ต้องช่วยเหลือตัวเอง
นี่สุดยอด มามาแบบเซอร์ไพรส์ไง
เออ
มาแบบเซอร์ไพรส์ครับพี่ฮอตดี้อ่า
เอออืม อ่ามา
เพราะว่าเรียวๆอยู่แล้ว
ใช่เฮ้ยมาขนาดนี้ต้องโชว์ให้เป็นน้ำจิ้มสัก
ได้ได้ได้พี่พี่พี่เดี๋ยวถามกันนิดนึงครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
แต่งก่อนล่ำเป็นตั้งแต่ตั้งปี
น่าจะแต่งแต่งตอนประมาณช่วงที่อยู่นำพี่มิตรล่ะครับ แต่ว่าความมักมันมักมาตั้งแต่น้อยเลย
อื
แต่ว่าได้ได้เริ่มแต่งอีหลีคือตอนอยู่นำพี่มิตร
ม ตอนนั้น
ประมาณม.ปลายครับ
มปลายโอ้เอาผู้ใดเป็นไอดอลในการแต่งก่อนล่ำ
บ่มีครับ
บ่มี
คิดคิดมักแล้วก็เขียนเอาเลย
โอ้
อืม
แล้วโอ้โหแล้วการบรรยายแล้วการล่ำทำนองขอนแก่นเนาะ
แม่นครับ
แล้วอะไรยังไงมันมาจากไหนประสาทประสิทธิ์วิชามาจากไหนเรียนน้ำพอก็น้ำพูดจากไหนแบบไหน
อันดับแรกคือมักมักเลยครับ แต่ว่าพ่อกับแม่ก็เป็นหมอลำ
อื
พ่อกับแม่ก็เป็นหมอลำ
ม
ก็มักมักก็คือฝึกมาตลอด ท็อปบ่ค่อยได้ไปเรียนแบบว่า อั่น ตามครูนั้นครูนี้เดะครับ ส่วนมากก็คือมักแล้วก็ฝึกเจ้าของเบิ่งรุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น ท็อปก็ ก็เฮ็ดแบบนี้บ่แบบนั้นบ่ก็ถาม สมมุติว่าเราอยู่ในวงก็ถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าแบบนี้ได้บ่อะไรประมาณนี้ เหมือนกับคันสิว่าครูพักลักจำก็แม่นครับส่วนมาก
อืม
จำเอาแล้วก็ก็ฝึกเจ้าของมาตลอด
อยู่น้ำพีมีจักปีครับ
เจ็ดปีครับ
ป้าขออนุญาตนะครับที่เขาถามก็คือบ่บ่เบื้องลึกเบื้องหลังก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคือถือว่าที่ผ่านมาหมอลำทุกเวทีก็คือถือว่าเป็นครูบาอาจารย์
อืม ใช่
หลังจากออกจากพีมีน้อยเจ็ดปีมาอยู่น้ำพอเอมาเลยบ่
แม่นครับ
อยู่น้ำพอเอจักปีครับ
อืม
ห้าปีครับ
อ่า
อื มก็จะอยู่กับเราไปสักสิบยี่สิบปีอะ
อืม
ถ้าตั้งเป้าไว้
แล้วคิดอย่างไรหรือมีแรงบันดาลใจอะไรไงถึงจะมารวมสืบสานลำเพื่อน
เออ
คือท็อปเป็นเว้าตรงตรงจิตใจของท็อปมันเป็นจิตวิญญาณความเป็นหมอลำเป็นศิลปินอยู่แล้ว
อืม
มันมีหลายอย่างที่ยังคิดว่าอะไรที่ตัวเองยังไม่เคยลอง
อืม
อะไรที่ตัวเองยังไม่เคยลองทำ
อืม
ถ้าการที่เราสิเป็นศิลปินหรือว่าหมอลำ เอิ้นคำว่าหมอลำได้เต็มตัว มันต้องได้ทุกอย่างในความเป็นหมอลำ
มันต้องไปต่อได้อีกเนาะคิดว่าจะของไปต่อได้อีก
มันต้องไปต่อได้อีกก็เลยคิดว่าย้านเจ้าของอายุหลายไปหน้าแล้วมันสิจั่งใดน้อ ไปแบบใดน้อ ก็เลย ก็เลยอยากลองล่ะครับ อยากลองมาหลากหลากหลายรูปแบบว่ามันสิเป็นแบบใด
อืม
ยอด
คิดว่าเจ้าของลำเพิ่นได้บ่
ก็บ่เคยลำจักเที่ยเดะครับ
ลำได้ทุกวัน
อ่าบอกให้ลำได้เลยแต่ว่าคิดว่าลำได้ไหม
บ่คิด คิดว่าสิพอลำได้อยู่ดอกติ
อ่า
เคยลำแต่ลำเพลินไม่เคยเป็นเกินเพลง
คือไม่เขาถ่อมเขาถ่อมเขาถ่อมตั้ว
ได ตน
เขาถ่อมตัว
เพราะแมนดอกลำได้อยู่แล
บาง้เอาไม่งั้นจะเมื่อกี้ว่าเป็นการท้าทายตัวเองไงครู
ว
อ่า
เออเป็นการถ่อมตนนี่แหละคนจริงเขาชอบถ่อมตัว
ถูก นี่ก็บอกอุ้มอิ่มเข้ามาด้วย
อื
นักข่าวนะฮะนักข่าว
ม ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเรียนเรียนโซเชียลกับบอสโจ
เอาเหรอเรียนเรียนเรียนด้วยอ่าโอเค
เอออุ้มอิ่ม
อ่ะ
ครับ
ต่อ
คิดว่าเพิ่นสีตั้งวงเองคนนี้สุดยอดมาก
อืม
อ่าร้องลำเพราะมากอืม
ครบครบเครื่อง
ยังไม่รู้จักเหมือนกันนี่คือ เอฟ ซี สาวน้อยบางครั้งคนที่เป็นเอฟ
อ่า
ซี วงเนาะ เอฟ ซี วงตรงๆเพิ่นก็สนับสนุน
อืม
เอฟ ซี วงแต่ว่าตอนนี้ถือว่าท็อปธนาชัยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสาวน้อย
ใช่ อ่า ถูก
อ่าก็ถือว่าพี่น้องต้องสนับสนุนกัน